เอาหนังโจ้
สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวรันคือเก่าพี่น้องแซบๆกับบ่าวรันครับ แซบๆกับบ่าวรันคือเก่าครับมื้อนี้
ฟองเอาห่อแล้ว
เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นพี่น้อง เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นพี่น้องเบิ่งเด้อปะทะหยังพี่น้องโปรดสังเกต อ่าเดี๋ยวผมกลับทางกล้องกันพี่น้อง ปะทะหยังพี่น้องคิดเบิ่งพุ่น สามเต่าห้าคนพี่น้อง สี่ สี่รุมหนึ่ง ผู้ใดกินหมดก่อนไปลุ่มมัน ลุ่มหมู่บัด เอ้ยบาดนี้ แฟกทำงานแล้วพี่น้องเอ้ยย่านแบตหมดก่อนอยู่ หมูกระทะพี่น้องหมูกระทะ
โน่บ่ลวกอย่าลวก
ฉลองเงินเดือนออกครับฉลองเงินเดือนออก โอ้แบตย่านมุมบ่เนาะพี่น้องเนาะ
ว่านายวิเชียรเอาผักมาย่างบ่
พี่น้อง เผาหัวไปแล้วพี่น้อง เสียไฟ จาดเลยพี่น้องบัดเอ้ย จะคักบ่คักคันพวนได้เห็นคลิปก็ว่าซุ่มนี่คือพะโล้แท้ บ่แม่นอวดร่ำอวดรวยเด้อพี่น้อง เก็บเงินมื้อละสิบบาทจังมากินอัน สิ้นเดือนเที่ยเดียวครับ แซ่บๆกับบ่าวรันคือเก่าครับมีบ่าวโจครับบ่าวโพดมือหนังกะติก ยิ่งอย่างเดียวครับยิ่งนก ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ซื้อซ่องก็ร้อยอ่าบ่แม่นร้อยเอ็ดโอ้ยลืมซ่องเจ้าของมันยาวโพด สิเปลี่ยนชื่อใหม่ดอกพี่น้องซ่องมันยาวโพดหมู่เขาเบิ่งยาก ดำซิ่งละเอียดนิรันดร์ซาวครับ โอ้ยผู้เพิ่นถ่ายเบื้องหลังในการถ่ายทำก็มีพี่น้อง สไตล์บ่าวรันนี่ บ่ค่อยได้ตัดต่อเด้อพี่น้อง เทิงบ่มีเวลาพร้อมแล้วพี่น้อง เทิงอุปกรณ์บ่เอื้ออำนวย แบตหมดยามใดก็วางยามนั้นล่ะพี่น้อง พูนถือท้ายก็สิเหลี่ยมตาแฟดแหน่จักหน่อยอยู่ เอ้ยพุ่นบ่าวโจ เอ้บ่าวโจกับ ท่านพ่อสิได้ต้าวแล้วนี่ ท่านพ่อเราทันสมัยเด้แต่สมัยแต่กี้เล่น เล่นโทรศัพท์ไอ้โทรศัพท์ฮีโร่ซุมื้อเพิ่น วีโว่ พี่น้องโอ้มีฮอดพูนถ่ายทำเบื้องหลังพี่น้อง แซ่บๆกับบ่าวรันคือเก่าครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็จะ ลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานครับ บ่าวรันนี่ผู้ ลางคนที่สงสัยหน้าคือไผ หน้าคือยังบ่าวสันพี่น้องบ่าวสันกับน้องบ่าวรันนี่นะครับ ผู้เพิ่นโด่งดังในยูไอ้ใน TikTok ยอดเข้าเบิ่ง แม่นสิใกล้สิพอสิบล้านแล้วบ่ครับยอดทั้งหมดครับ ของบ่าวสันครับสันนโพ อันนี้อ้ายเพิ่นครับอ้ายเพิ่นอ้ายสันนโพ เพิ่นว่าลองเฮ็ด YouTube เบิ่งเฮ็ดมาโดนแล้วครับ บ่มีผู้เบิ่ง คือกล้องว่าชัดคือใดบุ ช่วงนี้เบิ่งบ่าวโจฟาดเดี๋ยวก่อนพี่น้องซูมบ่าวโจเบิ่งบ่าวโจส่วนคำใหญ่เบิ่งดูบ่าวโจ บ่าวโจปะทะบ่าวโพดพี่น้อง เฮ้ยพุ่นน่ะยมเอายมเอาท่านพ่อนำก้อนมั่ว ลีลาหลายเพิ่นว่าสูค่าลีลาเพิ่นว่า มีท่านพ่อพี่น้องปรมาจารย์ ผู้อาบน้ำร้อนมาก่อน ผมบ่ค่อยอาบหรอกครับน้ำร้อนคันว่าหนาวอีหลี
ทุกมื้อนี่คือน้ำร้อนบ่ได้
ซัก
อาบน้ำร้อนมาก่อน
กับแซ่บๆกับทีมงานบ่าวรันนี่เก่าพี่น้องเด้อนี่ครับ เนี่ยอันนี้ก็คุณพัชรีพี่น้อง บรมอาจารย์คือกัน บรมอาจารย์ด้านตำบักหุ่ง <laughs>
เลื่อนขึ้นบักข้าวโต้นนั่น
ลูกสาวเฒ่าแก่พี่น้อง
บ่ทันเขมรจักเที่ย
ไอ้อยู่บ้านเฮ็ดธุรกิจเกี่ยวกับโรตีครับพี่น้อง
เตา
ส่งออก
เตา
ส่งออกนอกบ้านพี่น้องบ่แม่นต่างประเทศเด้ออย่าเข้าใจผิดส่งออกนอกบ้านต้องเอาไปขายนอกบ้านครับเพราะว่าบ้านเพิ่นเฮ็ดแต่โรตี ธุรกิจเตานำครับฝากไว้นะครับผู้ใดสนใจเตาราคาถูก ทั้งฟังทั้งยโสเฮาล่ะพี่น้อง มีเตามีของห้างแน่รับซื้อ
โอ้มาจวดไฟ
ฮอดหน้าบ้านครับ เตานี่ก็ส่งฮอดหน้าบ้านพี่น้อง
พัดลมเป่าดิ พัดลมเป่าดิ
ไฟยังกลางดีแท้เตา
โอ้ยอันอันทานไม่ยุค่ามันเลยอยากแห้งจังหน่อย ปกติคัน ลมพัดนี่ ก็เอาพัดลมขึ้นสูงๆก็ได้
พัดลมพัดลมเป่าครับ
เอามาหาทางวาวล่างก็ได้พัดลมเริ่มร้อนแล้ว อย่าสร้างเริ่มออกฤทธิ์แล้วพี่น้อง นี่บ่าวโจสาว สิดบับสิดบับเลยวะ เอายกบ่าวโจนี่ละ เพิ่นมาเฮ็ดงานนี่โอ้เพิ่นมีความหวังนะพี่น้องบ่าวโจนี่ บ่แม่นความหวังเอิ้นความมุมานะเพิ่นสิเฮ็ดเรือนอยู่พอเพิ่น พอเฮ็ดเรือนแล้วเพิ่นก็สิเอาเมีย นั่นน่ะเพิ่นเว้าไว้ บ่ต้องบวชเอาเมียก่อนเชื่อลูกพี่โลด ซุมื้อมีแต่เอาเมียก่อนยังบวช มันยังหากินหมาน เห็นว่ารังสรรค์บวชก่อน บวชก่อนสิเอาเมีย หากินบ่หมานหาขอแต่เงินผู้อื่น นี่นะครับ <laughs> บ่าวสัน <laughs> เงินน้องแน่เงินอ้ายแน่เงินพ่อแม่แน่ เงินแม่ก็ขอแม่นบ่าวสันแหละพี่น้อง ทีมงานเพิ่นสายจวดคือกันทั้งบ้าน เนาะเพิ่นพากันซ้ำ จักหน่อยบ่าวรันก็สิจวดคือกันนะพี่น้อง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน คันสิกินมันก็สิกล้องสิงึกงักงึกงักคือจั่งอั่น อืม กินพวก ป่นให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเพิ่นกินให้เบิ่งก่อนโอ้ ท่านพ่อคักบ่ค่อยแต่กี้ว่า เออพี่น้องบาด คักเริ่มมืดแล้วเด้อพี่น้องพี่น้อง แบตสิหมดพี่น้อง แบตหมดบัด นี่นะมันยังคักพี่น้อง
หอนยังบ่ค่ะ
นะบ่ต้องสั่นดอกนะ ได้อยู่ดอกอีกจักห้าสี่ห้านาที
เป็นเอาของพ่อเนี่ย ไปว่าสุด แบตเป็น
การโยกย้ายข้อมูลนี่ละเครื่องนี่ละ เห็นอยู่ดอก แซ่บๆกับบ่าวรันคือเก่าพี่น้อง หมูกระทะครับมื้อนี้ บ่แม่นบ่แม่นอวดร่ำอวดรวยครับเก็บมื้อละสิบบาท อยู่นี่มันชุดละสามร้อยแถมน้ำโค้กชุดใหญ่พี่น้อง ส่งถึงที่เก็บถึงที่กันพี่น้อง สามเตาพี่น้อง สามเตาห้าคนพี่น้องจักสิคักบ่คักปกติไปกินอยู่ร้านนี่เตาเดียวนี่พี่น้อง แต่ผมขี่ไปเบิ่งอยู่ร้านแล้วเปิดแล้วล่ะพี่น้อง เขาเจ้าพากันย่องกันล่ะ เปิดให้กินได้ห้ามเปิดเพลง กินม่องๆแม่งๆไปแต่นะพี่น้อง เราก็สั่งว่าได้ดิคันสั่งเราเขาจับ อยู่ร้านเปิดแล้วครับอยู่ตลาดเฮา ค่อยๆเปิดไปนะฮะ มันบ่หมดดอกพี่น้องโควิดเอ้ย ก็สิอยู่นำเฮาไปจักปีสองปีพุ่นละ ให้ วัคซีนมันจางๆจักหน่อยสิปีหน้าสิ หา วัคซีนเข็มสามมาฉีดอยู่ดอกพี่น้อง คันบ่ได้ก็ถูกเลขบินไปฉีดเมืองนอก <laughs> เว้าม่วนไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะเอ้ยบ่าวโพดบ่าวโจ ท่านพ่อ นี่คุณพัชรีครับ นี่ก็ปรมาจารย์กันเลี้ยงหมูกระทะนี่ เกิดมาให้กินหมูกระทะแต่น้อยเลยพี่น้อง นะ <laughs> โอ้ย จังบ่ของ ผู้ใดไปเร็ว คันผู้ใดบ่เร็วนี่เตาไหม้ก่อนพี่น้อง ว่ามันสุม โอ้
ได้คือเก่าหั่นล่ะเย็นเย็นโลด ทางมันเถาะมันลุก
เดี๋ยวมันก็มอดเทน้ำลง คอลิ้นก็บ่คอลิ้นโอ้ สงสัยหมาเครียดพี่น้องเอ้ยบ่หันหน้าเขาเลย ปกติแนวมักมันนี่หมูกระทะแนวมักเพิ่น ท่านพ่อเพิ่นก็มักคือกันซุมื้อนี่ เฒ่าย่าอยู่บ้านแฮงคักหมูกระทะนี่ สั่งไปกินฮอดอยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยจักสิคักบ่คักเรื่องหมูกระทะ พุ่นน่ะ เงินเดือนออกพี่น้องเอ้ยออกแต่มื้อวานมื้อก่อนแล้วล่ะ ผมก็ได้สั่งมากินพี่น้อง มื้อวานข้ากินป่นอยู่ป่นคันหมด
เนี่ยมันบ่ได้กิน
นี่ล่ะพี่น้องนี่ล่ะปีใหม่ล่ะสิถอยโทรศัพท์ใหม่ดอกใจร้ายแล้ว ภาพพอมัวนี่
ยังมาให้โตมันจะสิได้หน่อย มันจะน่า
อืม เอ้าพี่น้องซ้ำนี่ก่อนนะครับเนาะแซบๆกับบ่าวรันดร์คือเก่าครับ สวัสดีครับ